เมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศออกมานะฮะว่าเบอร์เจ็ดที่ว่างลงของแมนยูไนเต็ดครับตอนนี้มีผู้ครอบครองไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือเอดิสันคาวานี่นั่นเองครับนักเตะชาวอุรุกวัยครับที่แมนยูได้มาแบบฟรีๆนะครับผมจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะก็ต้องบอกว่าเบอร์เจ็ดเป็นเบอร์เหมือนตำนานส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเบอร์เหมือนอาถรรพ์ของแมนยูส่วนหนึ่งนะเพราะว่าเบอร์เจ็ดเนี่ย คนที่สร้างชื่อเอาไว้ให้แมนยูไนเต็ดนะก็ต้องบอกว่าคงจะมีจุดเริ่มตั้งแต่อิลิกคันโตนานั่นเองครับคือจริงๆก่อนคันโตนาเนี่ยก็มีใส่มาหลายคนไม่ว่าจะเป็นพอลอิสเอ่อไอ้เจ้าไบอันลอฟสันก็ใส่มาครับแต่ว่าพอมาเป็นอีลิกเดอะคิงใส่เนี่ยคือแบบมันดูยิ่งใหญ่มากเลยแล้วก็พอถูกส่งไม้ต่อมาที่เดวิดแบ็คแฮมก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ที่แบบขายดีแบบทั่วโลกมากเลยนะในยุคนั้นครับและหลังจากนั้นก็ไม่พอครับพอเบ็คแฮมไปคนที่มารับไม้ต่อก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดฮะ แล้วพอโรนัลโดเนี่ยได้เบอร์นี้มาคือดูตอนนี้เบอร์เจ็ดก็เลยกลายเป็นเบอร์ประจำตัวของคริสเตียโนโรนัลโดไปเลยเป็น ซี อาร์ เซเว่น เป็นเครื่องหมายการค้าไปเลยนะก็เลยได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำให้เบอร์เจ็ดของแมนยูเนี่ยมันพีคสุดๆไปเลยนะฮะแต่หลังจากที่โรนัลโดไปแล้วนี่สิโอ้โหแต่ละคนที่เวียนมาสวมเสื้อเบอร์นี้ต้องบอกว่าฟอร์มนี่โชว์ได้ไม่คุ้มค่ากับตำนานเสื้อเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอวาเลนเซียเมมฟิสเดปายครับไมเคิลโอเว่นในช่วงสั้นๆครับรวมไปถึงอเล็กซิสซันเชส อังเคลดิมาเรียครับแล้วก็จนล่าสุดเนี่ยได้มาเป็นเอดิสันคาวานี่ครับแต่ก็ คาวานี่เนี่ยเซ็นกับแมนยูหนึ่งปีฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า คาวานี่พอมาเล่นกับแมนยูเบอร์เจ็ดเนี่ยจะสามารถเฉิดฉายโชว์พลังงานบางอย่างที่มันเร้นลับทำให้แมนยูไนเต็ดมีฟอร์มที่ดีขึ้นได้หรือเปล่านะครับผมอันนั้นก็เป็นเรื่องของเบอร์เจ็ดครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า คาวานี่จะทำให้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนแรกเชื่อว่าแฟนๆหลายคนตอนแรกรอว่าจะให้เบอร์เจ็ดว่างลงเพราะจะเอาเจดอนซานโชมาสวมครับแต่ปรากฏว่าแมนยูก็ไม่สามารถจะคว้าตัวซานโชมาได้ตอนนี้ก็เลยเป็นคาวานี่ไปแทนครับเพราะว่าคาวานี่อย่างที่บอกเนาะปีเดียวถ้าปีหน้าไม่ต่อสัญญาก็เบอร์เจ็ดก็จะว่างลงใหม่แล้วก็เดี๋ยวรอคนต่อไปที่จะมาสืบทอดต่อนะฮะ เมื่อกี้ผมก็เลยลองนั่งดูพวกนักเตะใหม่ที่แมนยูได้มาครับอเล็กซ์เตเลสโอเคแหละหลายๆคนก็คงเห็นสถิติว่าเปิดบอลได้ค่อนข้างดีถ้าอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าหลังจากกลับมาเตะเชื่อว่ามีโอกาสสูงนะที่ จะเบียดลุคชอลงในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยขาด นักเตะที่ตะลุยขึ้นไปในแดนของคู่ต่อสู้แล้วเปิดบอลเข้ามาวัดในกรอบเขตโทษครับแบ็คขวาเนี่ยวันบิซาก้านี่ง่อยมากเลยฮะดังนั้นตอนนี้ ด้านซ้ายพอลุคชอไปไม่ได้ครับอาจจะต้องลองใช้ทางอเล็กซ์เตเลสดูนะฮะแล้วก็หน้าเป้าก็พอดีเลยนะเมื่อกี้ คาวานี่ได้เบอร์เจ็ดมา ไอ้เจ้ามาสยาโดนแบนก็เอาคาวานี่ลงแทนเลย คราวนี้ก็คาวานี่ก็จะมีคนเปิดบอลมาให้เขาได้ทำประตูเหมือนกัน แล้วก็นักเตะอีก สองสาม คนที่เป็นดาวรุ่งที่แมนยูไปคว้าตัวมา ผมว่าเฮ้ยทำไมแมนยูไปคว้าตัวมาวะ ก็เลยนั่งดูฟอร์ม โอ้โห คือต้องบอกใน YouTube เนี่ยเขาก็จะเอาฟอร์มที่มันดีๆมาโชว์ลงนะ แต่ต้องบอกว่าสไตล์การเล่นเนี่ยจะคล้ายๆกันอย่างไอ้เจ้าอามาตาเล่ แล้วก็เจ้าอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ที่เป็น เด็กอุรุกวัยนะครับผม ผมขอดูชื่อ ชื่อเพเลสทรีนะครับผม ไอ้เจ้าฟาคุนโดเพเลสทรีเนี่ยสองคนนี้ ฟอร์มการเล่นเนี่ยพาบอลไปกับตัวได้ดีนะครับผม แล้วก็บอลไปกับเท้าเนี่ยใช้ได้เลย แล้วก็มีจังหวะลีลาพลิ้วเนี่ยคล้ายๆคริสเตียโนโรนัลโดตอนที่ขึ้นมาในช่วงแรกๆเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า ใน Academy ของแมนยูเนี่ยจะสามารถที่จะขัดเกลาเด็กสองคนนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน เชื่อว่าถ้าโซชายังอยู่อีกยาวนะฮะ ก็สองคนนี้ผมว่าน่าจะขึ้นมาเป็น ตัวหลักในแผงแดนกลางของแมนยูได้ โดยเฉพาะพวกตำแหน่งปีกขวานะที่แมนยูเนี่ยตอนนี้ขาดไปซื้อซานโชก็ไม่ได้ครับ ต้องใช้เมสันกรีนวูดครับ ผมว่าดูจากไฮไลท์เนี่ย ไอ้เจ้าฟาคุนโดกับอามาตาเล่เนี่ยน่าจะมาช่วยเสริมทีมได้ในจุดนั้นก็เป็นได้นะครับผมก็อันนี้เป็น ตัวผู้เล่นที่แมนยูเสริมเข้ามา มันจะดีหรือไม่ดีก็คงตอบไม่ได้ ก็คงต้องรอดูหลังจากที่ เบรกทีมชาติกลับมากลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าจะสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีได้อีกหรือเปล่านะครับผมภายใต้การทีมของโอเล่กุนนาโซชา